สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวพามาชมบอนสีสวยๆของป้าแมวนะคะ ก็มีราคาห้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาทนะคะ ค่าจัดส่งอยู่ที่ ห้าสิบบาทค่ะ เดี๋ยวป้าแมวพาไปดูบอนสีกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เป็นเป็นหัวของนางกากนาศูนย์นะคะป้าแมวล้างมาแล้วนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ หัวนางกากนาศูนย์นะคะ เป็นบอนเก่า โบราณอีกต้นหนึ่งนะคะ ไม่มีแล้วนะคะ เอฟ ซี หายากมากนะคะ เอฟ ซี ไปหาบ้านไหนก็แทบจะไม่มีเลยนะคะ ใบเรียวยาว เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ นี่เป็นหัวใหญ่ หัวใหญ่เลยนะคะ หัวใหญ่และสมบูรณ์ฝากเบอร์ป้าแมวก่อนค่ะนี่นะคะ หัวใหญ่และสมบูรณ์ทุกหัวนะคะ เอฟ ซี แต่หัวนี้มีตำหนินิดนึงคือเขาเป็นลักษณะนี้นะนี่นะคะ ไม่ได้ไม่ได้โดนผ่านะคะ เอฟ ซี นี่คือ เวลาเขาอยู่ในดินแล้วอ่ะเขาจะเป็นลักษณะนี้นะคะ นี่หัวถ้าเราไม่ล้างออกมาเขาก็จะยุบแล้วนะนี่นะคะ เอฟ ซี พร้อมผ่า นะคะ หัวหนึ่งนี่ เอฟ ซี ไปผ่าได้ประมาณเกือบสองร้อยชิ้นนะคะ นี่นะคะ ดูตามตาเขี้ยวตาหน่อเขาแล้วนะคะ นะ หัวใหญ่นี่ได้สองร้อยชิ้นนะคะ เอฟ ซี ค่ะป้าแมวแนะนำ เอฟ ซี นะคะ บางท่านก็ อยากซื้อบอนไปทำจำนวน บางท่านก็บอกอยากซื้อบอนไปปลูกไว้ดูเล่น แต่ป้าแมวแนะนำนะคะ ดูเล่นไปดูเล่นมาแล้วเราปลูกได้หัวใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ เอฟ ซี หัวใหญ่แบบนี้หรือแบบนี้นะคะ เอฟ ซี ผ่าทำจำนวนเลยค่ะ เขาก็จะเกิดแตกลูกมาออกมาให้เรา อันนี้ป้าแมวขอพูดนิดนึงนะคะ อ่าป้าแมวเคยไปซื้อยกตู้เขาค่ะ เอฟ ซี สิบห้าบาทกับยี่สิบบาทนะคะ คือซื้อยกยกตู้นะคะ ไม้ก็กำลังฟอร์มสวยๆสิบบาทกับสิบห้าบาท คือยกตู้ก็ตู้หนึ่งก็ประมาณ สี่ร้อยกระถางหรือสามร้อยกระถาง เอฟ ซี คูณเข้าไปสิ ถ้าขายสิบบาทจำนวนสี่ร้อยกระถางสามร้อยกระถางก็เป็นจำนวนเงินสามหมื่นบาทนะคะ เอฟ ซี อันนี้ที่ป้าแมวเคยไปซื้อเขานะ นี่ป้าแมวก็อยากแนะนำให้ เอฟ ซี อ่ะ ทำจำนวนแล้วทำจำนวนได้แล้วอะไรแล้วโทรมาหาป้าแมวนะคะ เอฟ ซี ไม่ต้องกลัวว่าขายไม่ได้นะคะ มีพี่ๆท่านที่เขา รับมาซื้อรับมาขายอ่ะ มีแน่นอนค่ะ เดี๋ยวป้าแมวแนะนำให้ อันนี้ป้าแมวบอก เอฟ ซี ก่อนนะคะ ขอให้ทำจำนวนให้ได้นะคะ เอฟ ซี แล้วก็เลี้ยงไม้ให้ฟอร์มให้ได้สวย สวยที่เขาซื้ออ่ะ คือไม่ใช่ว่า เป๊ะขนาดนั้นนะคะ เอฟ ซี คือ เอฟ ซี ก็มองด้วยสายตาของ เอฟ ซี นะคะ นี่ป้าแมวมีมีพี่ๆท่านไปไปซื้อไปเหมาตู้นะคะ หรือ เอฟ ซี บางท่านก็ขายตามบ้านก็ยี่สิบสามสิบ รับรองค่ะขายได้ตัวเงินก็จะเป็นเงินจำนวนที่เอามาเลี้ยงครอบครัวเราได้อีกนะคะ ค่ะ เอฟ ซี ก็น่าจะเบื่อป้าแมวแล้วนะคะป้าแมวจะมาอ่ะมาขายหัวบอนนะคะอันนี้เป็นหัวของนางกากนาศูนย์นะคะนี่หัวใหญ่นะคะ เอฟ ซี อันนี้ใหญ่มากนะคะ หัวใหญ่ๆอย่างนี้มีสามหัวป้าแมวขายให้สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ หัวใหญ่นะคะ อันนี้หัวรองลงมา หัวรองลงมาก็สามหัวนะคะ นี่นะคะ ดูตาเขี้ยวตาหน่อได้เลยนะคะ เอฟ ซี อันนี้ขายให้สองร้อยบาทนะคะ สองร้อยบาทค่ะ แล้วต่อมาด้านนี้ค่ะ ลองลงมาสองร้อยคือร้อยห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี เป็นหัวสมบูรณ์ทุกหัวนะคะ ไม่ได้ไม่ได้เคยไม่โดนผ่าเลยนี่นะคะ สมบูรณ์ทุกหัว อันนี้คือร้อยห้าสิบบาทนะคะ ร้อยห้าสิบบาทมีอยู่ห้าหัวค่ะ เอฟ ซี ค่ะหัวร้อยห้าสิบบาทมีอยู่ห้าหัวนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ หัว แบบนี้เลย อันนี้เขาแตกเองนะคะ หัวเขาแตกเองค่ะป้าแมวไม่ได้ไปทำอะไรเขาเลยนะคะ นี่นะ นี่ค่ะ หัวสมบูรณ์ทุกหัวนะคะ เอฟ ซี ไม่ไม่ไม่มีหน่อนะคะ ไม่มีหน่อที่ว่าป้าแมวจะไปแยกหน่อไม่มีหน่อแยกเลย ไม่มีหน่อให้แยกเลยนะคะ คือสมบูรณ์แบบนี้ทุกหัวเลย นี่ก็หัวแตกเองค่ะเนี่ย เขาแตกเขาลั่นเองเขาแก่จัดแล้วนะนี่นะคะ เอฟ ซี หัวนี้ก็ผ่าได้เกือบสองร้อยชิ้นนะคะ สองร้อยชิ้นเหมือนกันแล้วแต่ เอฟ ซี จะผ่า ถ้าผ่าไม่ถึงก็ผ่าสักสามสิบหัวก็ได้ค่ะสามสิบหัวนี่ก็คุ้มแล้วนะ สามสิบสี่สิบหัวคุ้มแล้วค่ะ นางกากนาศูนย์นะคะนี่นะ ต่อมาเป็นฮองเฮาค่ะ เอฟ ซี ฮองเฮาใบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ รื้อแล้วได้มาแค่นี้เองเขายุบหัวยุบหมดเลยนี่นะคะ เอฟ ซี ก็ยังมีตาเขี้ยวตาหน่อเต็มเลยนะคะ นี่นะเอาไปผ่าตามจำนวนได้เลยนะคะฮองเฮาป้าแมวขายให้หัวละ เจ็ดสิบบาทนะคะ มีอยู่สี่หัวค่ะเจ็ดสิบบาทจ้ะ ถ้าซื้อเฉพาะหัวก็ค่าส่งสามสิบบาทนะคะ เอฟ ซี หัวบอนอย่างเดียวค่าส่งสามสิบบาทจ้ะ ค่ะป้าแมวพามาชมต้นไม้นะคะ ราคาห้าสิบบาทค่ะมีค่าส่งห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี วันนี้มีราคาห้าสิบบาทกับหนึ่งร้อยบาทนะคะ ค่ะเดี๋ยวป้าแมวมาเริ่มต้นนี้ก่อนนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ เป็นพญาพันวังสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไปห้าสิบบาทจ้ะ ต้นนี้ก็เป็น ชื่ออะไรเอ่ย เทพหลง เทพหลงฤดูนะคะเอาไปห้าสิบบาทจ้ะ ต้นนี้เป็นบอนเก่าอีกต้นหนึ่งนะคะ เอฟ ซี จังหวัดชลบุรีนะคะ ได้เป็นฟอร์มกอไปนะคะ ได้ในกระถางนี้ได้ไป สี่ต้นนะคะ จังหวัดชลบุรีนะคะ ได้ไปสี่ต้นค่ะ มีกระถางเดียวนะคะ ต่อมาต้นนี้ค่ะ ต้นนี้จะสวยมากนะคะ เอฟ ซี ต้นนี้สวยมากค่ะ ดวงใจทศกัณฐ์นะคะ ดวงใจทศกัณฐ์มีกระถางเดียวนะคะ เอฟ ซี เอาไปห้าสิบบาทค่ะ ไปห้าสิบบาทนะคะ นี่มาเห็นไหมคะ เอฟ ซี เรียกทรัพย์นะคะ เรียกทรัพย์ สีเขาเริ่มมาแล้วนะคะ เอฟ ซี สีเริ่มมาแล้วที่ เอฟ ซี เห็นเป็นเขียวๆน่ะ นี่นะคะ สีมาแล้วนะคะ ในกระถางนี้มีสองต้นค่ะ ไปห้าสิบบาท ราศีพฤษภนะคะ ได้มาสองต้นค่ะวันนี้ เอาไปกระถางละห้าสิบบาทค่ะ มีสองกระถางนะคะ หนุมานคุกฝุ่นนะคะ เอฟ ซี นี่สีมาแล้วนะคะ สีมาแล้ว ในกระถางนี้ได้เป็นฟอร์มกอไปเลยนะ ได้ไปสองต้นนะคะ เอาไปห้าสิบบาทเท่ากันค่ะหนุมานคุกฝุ่นนะคะ มีกระถางเดียวจ้ะ เทพหันษานะคะ เทพหันษาเป็นบอนเก่าอีก ต้นหนึ่งนะคะ ในกระถางนี้มีสองต้นค่ะ เทพหันษานะคะ ไปห้าสิบบาทค่ะ ส่วนต้นนี้มณีทองนะคะ เอฟ ซี เห็นไหมด่างมาแล้วนะคะมณีทองจะกัดสีสวยมากนะคะ ในกระถางนี้ได้ไปสองต้นค่ะ ไปห้าสิบบาทเท่ากันจ้ะ มณีทองนะคะ มาส่วนต้นนี้ค่ะ เหลือสองกระถางนะคะเล่าปีค่ะเล่าปีเอาไปห้าสิบบาทเท่ากันค่ะ กระถางละห้าสิบบาทนะคะ มีสองกระถางจ้ะ นะคะ มีสองกระถาง ค่ะมาต้นนี้ค่ะ สีปาดนะคะห้าสิบบาทค่ะ เอฟ ซี สีปาดห้าสิบบาทนะคะ มีสองกระถางนะคะ สีปาดค่ะ นะคะ มีสองกระถางจ้ะ ยาย่านะคะ น้องออกมาเต็มแล้วนะคะ ยาย่าเป็นไม้ที่กัดสีสวยมากนะคะ ยาย่านะคะ เอฟ ซี เอาไปถึง เอฟ ซี ไปเปลี่ยนกระถางเลยนะ มีกระถางเดียวจ้าห้าสิบบาทค่ะ ริมขอบฟ้าค่ะ สีมาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ วันนี้นะ เอาไปห้าสิบบาทจ้ะ ต้นนี้สีสวยมาแล้วนะคะ จังหวัดสงขลานะคะ เอฟ ซี จังหวัดสงขลาเป็นบอนที่สวยอีกต้นหนึ่งนะคะ ในกระถางนี้มีสองต้นค่ะ ไปห้าสิบบาทจ้ะ ต้นนี้เป็นบอนด่างอีกต้นหนึ่งค่ะ อ่าต้นนี้ชื่อณเมืองนนท์นะคะ เอฟ ซี ณเมืองนนท์นะคะ ในกระถางนี้มีสองต้นค่ะ ไปห้าสิบบาทนะคะ มาต้นนี้จังหวัดตรังค่ะ ในกระถางนี้ได้ไปสองต้นเลยค่ะ เอฟ ซี ห้าสิบบาทค่ะ เดือนกุมภาพันธ์นะคะ นี่ต้นนี้น่าจะเป็นหมอสีน้อยนะคะ คู่ไปกับหมอสีน้อยนะ ไปห้าสิบบาทเท่ากันค่ะ เกาะเกร็ดนะคะ เอฟ ซี ด่างมานิดหน่อยนะเอาไปห้าสิบบาทค่ะ เกาะเกร็ดนะคะ พญามนค่ะ ในกระถางนี้มีสองต้นค่ะพญามนนะคะเอาไปห้าสิบบาท ส่วนมะขวานในกระถางนี้นะคะ มีสองต้นเอาไปเจ็ดสิบบาทจ้า อยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะเจ็ดสิบบาทจ้า หงดารุณนะคะ หงดารุณคู่กับเหล้าปีนะคะ สวยสีกัดมาสวยแล้วนะเอาไปเจ็ดสิบบาทค่ะ แล้วหงดารุณอีกกระถางหนึ่งนะคะ ในกระถางนี้มีสองต้น สามต้นนะเอาไปเจ็ดสิบบาทเท่ากันค่ะ พระลักษ์นะคะ พระลักษ์เนาะ พระลักษ์นะคะ ในกระถางนี้มีสองต้นนะคะเอาไปเจ็ดสิบบาทค่ะ เอฟ ซี เจ็ดสิบบาทนะคะ พญากำพุทธค่ะ เจ็ดสิบบาท นายทองเหม็นนะคะ เอาไปเจ็ดสิบบาทค่ะ มาต้นนี้ค่ะ ต้นนี้เป็น ตับตะกุดยักษ์นะคะ กูเปลันนะคะ เอฟ ซี กูเปลันมาลากัดสีมันเนี่ยสวยนะในกระถางนี้มีสองต้นค่ะไปเจ็ดสิบบาทเท่ากันจ้า มาด้านนี้ค่ะเป็นบอนเก่าอีกต้นหนึ่งนะคะ พระปางโพยไพร ต้นนี้ บางท่านก็ถามหากันมากนะคะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วค่ะไม้ไม้แบบนี้ไม่ค่อยมีแล้วต้นนี้นะป้าแมวชอบเรียกไก่แก้วไพฑูรย์นะคะต้นนี้ หรือม่านนางพิมพ์นะคะ เอฟ ซี ในกระถางนี้ได้ไปสามต้นนะคะต้นเล็กๆนี่น่าจะเป็นนายทองเหม็นอีกต้นหนึ่งเนาะนี่นะคะ เจ็ดสิบบาทค่ะ ม่านนางพิมพ์นะคะคู่กับพระปางโพยไพรค่ะเจ็ดสิบบาทจ้ะ มีสองกระถางนะคะม่านนางพิมพ์นะคะคู่ไปกับพระปางโพยไพรค่ะเจ็ดสิบบาทเท่ากันนะคะ อยู่ในกระถางห้านิ้วแล้วค่ะ ต่อมาพายจันทร์ค่ะ เอฟ ซี พายจันทร์เป็นบอนเก่าเป็นบอนป้ายที่สวยนะคะ คู่ไปกับบอนกาบอะไรอันนี้ป้าแมวไม่ทราบชื่อนะคะนั่นเนี่ยนะ เป็นบอนกาบที่ด่างสวยมากนะคะเอาไปเจ็ดสิบบาทเท่ากันค่ะ เอฟ ซี อยู่ในกระถางห้านิ้วค่ะ มีกระถางเดียวนะคะ มาด้านนี้ เพชรเจ็ดสีนะคะในกระถางนี้ ได้ไป ถึง เอาง่ายๆก่อนเอาห้าต้นก่อนนะคะในต้นต้นน้อยๆยังไม่ต้องนับนะ เพชรเจ็ดสีด่างต้นนี้นะคะห้าต้นนะคะ ห้าต้นนี้ป้าแมวขออยู่ที่ เอาไป เอาไปหนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาทจ้ะห้าต้นนะคะ หนุมานจองถนนค่ะ เอฟ ซี เป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะ ได้ไปห้าต้นนะคะห้าต้นนะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะ ราชาวดีค่ะราชาวดีเป็นไม้ที่สวยอีกกระถางนะคะในกระถางนี้มีสองต้นค่ะ เอาไปหนึ่งร้อยบาทจ้ะมีกระถางเดียวนะคะราชาวดีค่ะ ต่อมาด้านนี้ค่ะชินนาบัญชรค่ะ เอฟ ซี หน้านี้สวยมากนะคะชินนาบัญชร เป็นไม้ที่สร้างหัวหมดแล้วนะคะอันนี้เลี้ยงนอกตู้ได้เลยนะคะ เอฟ ซี หนึ่งร้อยบาทค่ะชินนาบัญชรนะคะ นางลากสดเทวีคู่ไปกับชายชนนะคะคู่ไปกับชายชนเลยเอาไปหนึ่งร้อยบาทจ้ะ นะคะ อืมส่วนมหาชัยต้นนี้นะคะหลอดใหม่กำลังมานะคะ เอฟ ซี หนึ่งร้อยบาทนะคะมีสองกระถางนะคะมหาชัยจ้ะ นะคะ สองกระถางนะคะกระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้ะ ต้นนี้สุชาดา สุชาดาใช่ไหมหรือวิชุดามีกระถางเดียวนะคะ หนึ่งร้อยบาทค่ะ เสน่ห์จันทร์ประกายดาวค่ะหนึ่งร้อยบาทจ้ะ มาด้านนี้ค่ะชายชนป้ายสวยๆเลยค่ะ เอฟ ซี มีมาให้สองกระถางนะคะ กระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้ะ หนุมานค่ะหนุมานประสานกาย หนึ่งร้อยบาทนะคะ เท้าทองอินค่ะ เอาไปหนึ่งร้อยบาทจ้ะ ส่วนมาต้นนี้นะคะต้นนี้หลุดจองแล้วเนาะต้นนี้เป็นไก่ตัวงามมีสุมาอี้ ต้นนี้ ต้นนี้จำชื่อไม่ได้นะคะ เอฟ ซี นี่นะเขาจะสวยมากนะคะต้นนี้ได้ไปในกระถางนี้ได้ไปสามสายพันธุ์นะคะหนึ่งร้อยบาทจ้ะนี่นะคะได้ไปสามสายพันธุ์ค่ะหนึ่งร้อยบาทนะคะ อ้าวตัวนี้ชื่ออะไรสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับแม่แม่ก่อน สวัสดีครับไหนดูหน้าสิ สุดท้ายค่ะ เอฟ ซี สีปาดนะคะกระถางใหญ่ค่ะอันนี้หนึ่งร้อยบาทจ้ะค่ะวันนี้ป้าแมวขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ อันนี้เป็นใบช้ำฉาของป้าแมวนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะใบช้ำฉาของป้าแมว ไปถึง เอฟ ซี ปลูกได้เลยนะคะป้าแมวขายให้โลละสิบบาทค่ะ เอฟ ซี นี่นะคะ ค่าส่งของป้าแมวอยู่ที่ สามสิบบาทต่อหนึ่งกล่องนะคะ เอฟ ซี ป้าแมวก็จะดูแลเลือก ไม้เสร็จไม้ไม้เล็กๆอย่างเงี้ยออกให้ เอฟ ซี นะคะแต่ถ้ามีติดไปบ้างก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าป้าแมวก็จะไม่ให้ติดไปเยอะนะคือหลงหูหลงตาไปเนาะ คือมันมันมันผุหมดแล้วนะคะ เอฟ ซี ก็เอาปลูกไปในกระถางได้เลยนะคะนี่เป็นเป็นกิ่งใบช้ำฉาทั้งหมดนะคะเป็นไม้ใบช้ำฉาค่ะ เอฟ ซี นะคะ โลละสิบบาทนะคะของป้าแมวนะโลละสิบบาทค่ะ นี่นะคะไปถึงปลูกได้เลยนะคะเป็นใบช้ำฉาที่มันมันป่นแล้วนะคะ เอฟ ซี นะ เกือบจะกลายเป็นดินแล้วนะคะนี่คือใบเป็นใบช้ำฉาล้วนๆค่ะ โลละสิบบาทค่ะค่าส่งอยู่ที่สามสิบบาทคือกล่องนึงมีสี่โลพร้อมส่งเลยพร้อมส่งถึง เอฟ ซี เลยนะคะคือเจ็ดสิบบาทจ้ะนะคะใบช้ำฉาของป้าแมวจ้ะ ค่ะป้าแมวขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะที่ช่วยอุดหนุนซื้อบอนสีป้าแมวซื้อใบช้ำฉาป้าแมวนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ